ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลด Minecraft ของแท้แบบอันนี้ให้นั่นเองครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมขอลบ Minecraft ที่ผมกำลังจะโหลดก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ ให้ทุกคนเข้าไปในแอปอันนี้ครับ เดี๋ยวผม อ้าว อ๋อ อยู่นี่ อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยว ให้ทุกคนเข้าไปในแอปอันนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดตรงข้างบนนะครับ มันเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่า Minecraft อยู่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะเห็นเลยว่า Minecraft ของแท้มันอยู่อันแรก กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ไปเลยได้ครับ ได้เลยครับ มันจะมีโฆษณาขึ้นมา ถ้าเกิดเรากดอันแรกนะครับ
แอป Notch Cleaner แอปที่มือถือทุกคนอ่ะควรจะมี
โอเคครับ จากนั้นเราก็กดไปอีกครั้งหนึ่งเลยครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะสามารถโหลดไป Minecraft ง่ายๆก็ได้ครับ แต่ว่าผมมีอยู่แล้วใช่ แต่ว่าผมมีแล้วอยู่แล้วครับ งั้นผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ กี่นาทีเนี่ย โอ้โห